สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหลอดไฟ LED นะครับ ทั้งหมดที่ผมใช้ในการ camping นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ มาเลย นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละตัวนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มก็จะมีหลอด Barebones นะครับสามดวง ที่ใช้ต่อกับ เอ่อ power bank นะครับ นี่ผมต่อกับไฟบ้านไว้ทดสอบ แล้วก็จะมี goalzero นะครับสองดวงที่ใช้นะครับเดี๋ยวเปิดเลย เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่า ข้อดีข้อเสียอันไหนน่าใช้ไม่น่าใช้นะครับ แล้วก็จะมี ต่อไปก็จะเป็น blackdeer น้องใหม่ สีอบอุ่นมากนะครับถ้าเปิดเดี่ยวๆนี่สวยงามเลย อันนี้เปิดละ หลายอันมันเลยทำให้แสงน้องก็โดนกลบไปนะครับ มันแสงน้องก็จะเหลืองเหมือนตอนต้นคลิปนะครับที่เปิดให้ดูนะครับ ส่วนโทนสีของเจ้า Barebones ก็จะใกล้เคียงกับ เจ้าตัว goalzero เสริมกันทำให้สว่างขึ้นนะครับ ตอนอยู่ในใต้ tarp นะครับ อันนี้ ส่วนน้อง blackdeer นี่เพิ่งได้มาใหม่ยังไม่ได้ลองเลยเพิ่งได้มาวันนี้เลยสดๆร้อนๆอืมแต่ว่าสว่างอยู่สวยอันนี้ผมว่าจะไว้ ที่เต็นท์ในเต็นท์ เมื่อก่อนจะใช้ตัวนี้ ไว้ในเต็นท์นะครับ โอเคเดี๋ยวปิด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แต่ละตัว มีอะไรบ้างแล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะครับโอเคครับอ่าเดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่ไอ้หลอด Barebones นะครับที่เป็นสามดวงนะครับ มาดูอัตราการกินไฟกันก่อนดีกว่านะว่ามันกินไฟเท่าไหร่อันนี้ในท่ามันจะปรับได้สองท่านะครับ ก็จะมีท่าสว่างสว่างสุดก็คือท่านี้ ท่าไฮนะครับมันกินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ แอมป์นะครับ อันนี้นะครับ ส่วน ถ้าเป็นท่า dim มานะครับผม ท่า dim นี้ ก็จะเหลืออยู่ ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่ง แอมป์นะครับ ที่ไฟที่ห้าโวลต์ครับสี่โวลต์ห้าโวลต์ประมาณนี้อ่ะ โอเค คือถ้าเรามีแบตเตอรี่อยู่ที่หกแอมป์ ฮาวนะครับก็คือจะเปิดได้หกชั่วโมงนะครับในท่า ไฮนะครับก็คือสว่างสุดที่เขากินไฟหนึ่งแอมป์นะครับ อันนี้ตีกลมๆนะว่าประมาณหนึ่งแอมป์มีค่าสูญเสียมีอะไรไปนะครับ ก็ แบตเตอรี่หนึ่งลูก ได้ หกชั่วโมงคร่าวๆกลมๆนะครับ อืม ส่วน goalzero เจ้า goalzero นี่ เปิด ได้ถ้าถ้าเป็นท่าท่า high นี้ เปิดได้เจ็ดชั่วโมงนะครับ ครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเปิดตอนกลางคืนเราเปิดไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงนะก็จะได้ประมาณอยู่สองวันนะครับ camping ในครั้งต่อครั้งนะครับ ครั้งหนึ่ง ก็ได้สองวันส่วนไอ้ตัวเจ้า Barebones นี่ถ้าเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เป็นมีหัวแปลงห้าโวลต์ก็จะได้อยู่หกชั่วโมงก็วัน อีกวันหนึ่งได้ไม่เต็มครับ ก็ นิดๆหน่อยๆก็ต้องเปิด goalzero ทิ้ง ทิ้งไว้ช่วยด้วยนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ เจ้า Wild land นะ ตัวนี้นี่หายห่วงเลย เปิดสด อยู่ยาวๆไปเลยครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เป็นแบตเตอรี่ที่ ที่เปลี่ยนได้นะครับ เป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนาะเนี่ย อ่าเราสามารถเปลี่ยนได้เอาแบตเตอรี่ไปสำรองได้ เพิ่มได้นะครับ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ได้ที่เขาเคลมไว้สิบเจ็ดชั่วโมงในท่า high เลยนะครับ คือบิดสุดเนี่ย เปิดได้สิบเจ็ดชั่วโมงอันนี้ถือว่าสุดจริงๆครับ ตัวนี้ ไอ้เจ้า blackdeer the moon LED นะครับ แต่ว่ายังไม่ลองใช้ของจริงๆนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะได้นานเท่าไหร่ แต่เห็นรีวิวช่องพี่ๆ คนอื่นๆแล้วก็ได้จริงตามสเปคที่เขาเขียนไว้นะ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเรา camping แล้วก็เปิดตั้งแต่เย็นยันประมาณสี่ทุ่มแล้วเข้าเต็นท์นอนครับก็เปิดเป็น dim มันก็ ไม่ได้กินไฟขนาดนั้น ไม่ไม่ได้หมดขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ได้ ถ้าพวกสองคืนนะสบายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น รีวิวคร่าวๆ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ สว่างครับ เดี๋ยวนะผม พอดี ลองดูกัน อ่า เดี๋ยวลองไปไว้จุดอื่นบ้างก็ได้ จะได้รู้ว่าสว่างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ จะได้จะเห็นความต่าง ของแต่ละจุดแล้วกันนะครับ สว่างอยู่นะ สวยด้วย อุ้ย วางวันนี้แล้วกัน อ่าวันนี้นะ ผมลองปิดไฟดู ปิดแบบมืดตึ๊บเลยนะครับ ปิดทีละดวงเลย ปิดกัน ปิดแล้วนะ นี่ อันนี้คือหลอด blackdeer ดวงเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองปิด blackdeer ให้ดูก่อนอีกทีหนึ่งก่อนว่ามัน ถ้ามันมืดแล้วมัน คือมืดจริงๆนะครับ นี่ อันนี้ห้องมืดตึ๊บเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะ นี่ผม นี่ดูนี่มัน อันนี้มัน แอล อี ดี ของตู้เย็น ไม่เป็นไร มาดู blackdeer กัน ตรงไหนวะเนี่ย นี่ นี่ โอเคนะพี่ๆลองตัดสินใจดูแล้วกันว่า จะซื้อดีไหมนะครับ แต่ผมว่าโอเคนะ แสงประมาณนี้กำลังสวย ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ติดตรงนี้แล้วเราไปแขวน แขวนตามมุมต่างๆ มันก็สว่างมากๆเดี๋ยวผมวางตรงในนี้แล้วกัน อ่า เปิดลองเปิดทีละตัวดีกว่าที่ชั้นดูเห็นความต่างนะครับ อันนี้ Blackdeer นะครับ blackdeer LED the moon นะครับ อันนี้ให้ดูความต่างทีนึงนะครับ แล้วเอาไป โอเคเดี๋ยวผมเปิดทีละดวงให้ดูเลยดีกว่า เพื่อความให้ตัดสินใจกันนะครับ ต่อไปไอ้นี่อะไรวะ ชื่ออะไรนะ วีนไลวีนแลนด์นะวีนแลนด์นะขอโทษนะต้องพูดชื่อผิดนะครับ นี่วีนแลนด์แต่แสงไม่ได้อารมณ์เหมือนกับ blackdeer นะครับ ผมว่า blackdeer สวยกว่า แต่สว่างกว่านะวีนไลน์ วีนแลนด์สว่างกว่านะครับ อ่าอีกที อ่าดูเทียบกันเทียบกัน อืม โอเค ลองดู goal zero บ้างครับ อืม goal zero goal zero ผมซื้อมาสองตัว เปิดสองตัวแล้วแล้วกัน อ่า นี่ goal zero goal zero จะได้อารมณ์แบบสว่าง เห็นชัดเจนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมปิดกัน ปิด goal zero กัน แล้วมาลองดูไอ้เจ้าตัว Barebones สามดวงกันครับ อันนี้คือท่า low นะครับปึ๊บ ต่อไปท่า high นะครับ high ก็จะสว่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับเนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่ Barebones นะผมจะเอาไว้ใต้ tarp นะครับสามดวงใต้ tarp สว่างทั้ง tarp เลยครับใต้ tarp แต่พอมากางเต็นท์กับพวกโคดีเอ็กแล้วมัน มันใส่ไม่ได้ มันเอาแขวนไม่รู้จะแขวนตรงไหน ผมก็จะใช้ตัว เจ้าตัว goal zero แทนในการใช้นะครับ แขวนที่เต็นท์ก็สว่างแทน ไอ้เจ้าตัว Barebones ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สุดก็เลย ลองเอา เจ้า blackdeer มาลองอีกตัวหนึ่ง อาจจะ ทำให้สวยขึ้นสวยงามขึ้นนะครับ ในเต็นท์ เดี๋ยวต้องลองจัดเต็นท์ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟนะลองไล่ให้ดูใหม่อีกรอบนึง อ่าเนี่ย blackdeer สวยนะครับ ผมมองแล้วดูสวยงามมาก เป็นแสงสีเหลือง สวยเลย อืม blackdeer wildland เปิดคู่กันนี่ไม่ได้ แสงมันคนละโทน พอแสงมันคนละโทนแล้วมันจะไม่สวย มันโดน โดนเจ้า wildland กลืนไปหมดนะครับ อันนี้ต้องเปิดไว้เดี่ยวๆ แนะนำเปิดเดี่ยวๆดีกว่า แต่ว่าไม่มีแสงดวงอื่นมา มาแข่งนะครับ มันก็จะทำให้สวยงามกว่า ซึ่งแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะเปิดคู่กับพวก goal zero ได้ เพราะแสงมันใกล้เคียงกัน อ่าใกล้เคียงกัน อันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันกี่เคลวินนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าไอตัว Black Deer ผมจำได้ มันเขียนไว้ที่ สองพัน เคลวินนะครับ ที่กล่องที่กล่อง ผมไปอ่านเปิดอ่านดูเมื่อกี้ สองพัน เคลวินคือจะเหลือง เหลืองอ๋อยเลยครับ นี่น่าจะ อันนี้น่าจะสัก สามพัน สี่พัน เคลวิน ส่วนนี้น่าจะ สองพันห้า สามพัน ประมาณเนี้ยครับ อืม เคลวินเนี่ย ไอเคลวินนี่คือสี อุณหภูมิของสีนะครับ ถ้าคือถ้าไฟบ้านเราเนี่ยก็คือ หกพันห้าร้อย เคลวิน มันก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ หกพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ายิ่งต่ำมันก็ยิ่งจะยิ่งเหลืองนะครับ อย่างตัวนี้ สองพัน ก็จะเหลือง เหลืองอ๋อยออกสไตล์วินเทจวินเทจหน่อยนะครับ ผมชอบอะ ปิด ใช้นี่ดีกว่า นั่น สวยครับ โอเคครับ ผมขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ